งานเข้าอีกแล้วครับ ผานเจ็ดนะครับ เอาไปถ่ายแล้วผานมันไม่หมุน ก็ต้องเอามาถอดดูนะครับว่ามันเป็นอะไร ผลปรากฏว่าดินมันเข้าไปอัดนะครับ เข้าไปเต็มเลย ทำให้ลูกปืนมันไม่หมุน เวลาถอดนะครับ ฝาครอบนี้เป็นเกลียวซ้าย แต่ว่าไอ้ตัวล็อกล็อกตัวแกนตรงนี้ ตอนถอดนี่หมุนขวานะครับ ทั้งสองอัน นี่นะครับ ซีลพังหมดเลยนะครับ ผานชุดนี้จะเป็นของไคเฮงหลี จะมีลูกปืนอยู่ทั้งหมดหกตลับ ตุ๊กตาข้างหน้าสามตลับ แล้วก็ข้างหลังอีกสามตลับ เวลาเราเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยทั้งหน้าทั้งหลัง เพราะไม่ฉะนั้นมันจะเกิดปัญหาทีหลังได้ รอบนี้เราจะเปลี่ยนใบผานไปด้วยเลย เพราะว่าใบผานมันก็เริ่มจะสึก แล้วก็เริ่มบิ่นแล้ว เราก็จะเอาโซ่นะครับมาห้อยไว้ก่อน แล้วก็หาอะไรก็ได้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นเหล็กสามขา เอามาค้ำช่วงกลางๆของผาน แล้วเราก็ปล่อยผานลงมา เพื่อที่จะให้ผานเนี่ยมันกระดกได้ เพราะใบเอ่อใบผานทั้งเจ็ดใบเนี่ย เวลาจะเปลี่ยนมันก็จะหนักพอสมควร นี่นะครับ ประมาณบ้องที่สามบ้องผาน เราก็หาเหล็กมาค้ำไว้ แล้วก็ถอดใบคัดท้าย เปลี่ยนไปทั้งหมดเลย ตอนนี้เราก็จะ เวลาเปลี่ยนเราก็จะสลับกันนะครับ ถอดใบท้ายออก เสร็จแล้วเราก็จะมาถอดใบหน้าสลับกันไปงี้ท้ายไปหน้าท้ายไปหน้า เพราะว่าเราค้ำไว้ตรงกลางแล้วมันกระดกได้ มันก็จะเบาแรง เอาเวลาเปลี่ยนผานี่มีสองคนก็จะดีนะครับ เพราะว่าถ้าคนเดียวเนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์เพิ่ม นี่นะครับ เวลาเราค้ำกลางแล้วเนี่ยเราสามารถใช้มือเดียวยกได้เลย แบบนี้มันก็จะทำงานง่ายขึ้น นี่นะครับ เอาฝั่งท้ายนู่นออก เสร็จแล้วก็มาเอาฝั่งข้างหัวนี่ออกสลับไปแบบนี้สำหรับใบผานรอบนี้เราจะใช้ของสามมิตรหนึ่งใบก็ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท เพราะถ้าเป็นตาแพะนี่ก็จะแพงอยู่ ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ นี่นะครับใบสามมิตร ตอนเอาใส่ก็เหมือนกัน เราก็จะเอาบ้องผานมาอยู่ตรงกลางก่อน เราก็จะใส่สลับท้ายหัวท้ายหัวไปอย่างนี้นะครับ จนเต็ม มันก็จะไม่หนักมาก คราวที่แล้วที่เปลี่ยนไปนี่ไม่ได้ใส่สักหลาด อ่ารอบนี้ก็จะใส่ไปด้วยนะครับ สักหลาดกันฝุ่นแบบนี้ ตอนซื้อมานี่มันจะใหญ่กว่าตัวฝาครอบนิดนึง เราก็ใช้กรรไกรตัดให้มันเข้าไปฟิตๆนิดๆนะครับ เพื่อใช้กันฝุ่น ตอนใส่ตุ๊กตานี่เราจะใส่จากฝั่งท้ายก่อน เพราะฝั่งท้ายนี้ตัวน็อตนี่เขาจะมีสลักสำหรับกันหลุด เราจะใส่เข้าไปให้แน่นเลยนะครับ ตอกเข้าไปให้แน่นเลย แล้วก็ใส่สลัก แล้วค่อยมาใส่ตัวตุ๊กตาฝั่งข้างหน้า เพราะว่าน็อตตัวข้างหน้าเนี่ยจะจะเป็นตัวกำหนดนะครับ ว่าจะทำให้ผานแน่นหรือไม่แน่น มันจะมีน็อตอยู่สองตัว ตัวใหญ่นี่เอาไว้สำหรับขันไปให้แน่น และอีกตัวหนึ่งจะเป็นกันคลายนะครับ ส่วนน็อตข้างหน้านี่จะเป็นน็อตเกลียวเวลาหมุนนะครับ เข้าเนี่ย จะหมุนซ้ายนะครับ เพราะว่าใบผานเราเวลาไถอ่ะมันจะไปอีกด้านหนึ่งมันต้องสลับกัน ตัวข้างนอกนี่การคลายตัวข้างในนี่ใส่ให้แน่นเลยครับการอัดไปแล้วก็ค่อยใส่ฝาครอบเสร็จแล้วก็ค่อยอัดจระบีอีกทีนึง แต่ตอนเราจะประกอบพวงผานเข้ากับโครงเนี่ยเราต้องถอดโครงใบแซะนะครับใบแซะดินออกก่อน เพราะว่าเวลา เวลาใส่เนี่ยมันจะติด ติดตรงใบแซะเนี่ยครับต้องถอดออกก่อน แล้วก็หาโซ่นะครับมา โยงไว้คล้องผ่านช่วงกลางๆ เพราะตอนเราใส่ตุ๊กตาเนี่ยมันจะได้ให้ตัวได้แล้วก็ขยับเพื่อจะหาตำแหน่งรูน็อตมันก็จะง่ายขึ้นรวมค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยน ลูกปืนแล้วก็ใบผานทั้งหมดก็เป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสิบ บาท คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดใจกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีครับ